สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับชาวเครื่องเสียงทุกท่านนะครับ ห่างหายไปนานนะครับร้านแม็กนัมซาวด์นะครับวันนี้เข้ามานะครับมี สินค้ามานำเสนอพี่น้องนะครับเพื่อความรวดเร็วไปชมกันเลยนะครับ มาดูตู้เบสนะครับตู้เบส18 นิ้วนะครับเป็นมาตินนะครับ18 นิ้วนะครับดอก P Audio นะครับ2242นะครับดอกเดิมๆนะครับสวยๆนะครับ มีเข้ามา2ใบนะครับตู้สภาพดีนะครับสภาพสวยนะครับพี่น้องครับ ตะแกรงปั๊มแบบนี้เลยนะครับ ก็จะมีเบ้าเสียบให้ด้านบนนะครับเบ้าเสียบนะครับ ด้านข้างนะครับพี่น้องครับ นะครับ ตู้มาติน18 นิ้วนะครับ เป็นของค่าย ทิกเกอร์ซาวนะครับทิกเกอร์ซาวนะครับ พี่น้องครับ ตรงด้านบนก็จะมีเบ้าเสียบนะครับ มีเบ้าเสียบให้นะครับนี่ นะครับมีเบ้าเสียบ ดอกเดิมๆนะครับ2242 P Audio นะครับโครงหล่อนะครับ พี่น้องท่านใดสนใจนะครับพร้อมดังนะครับพร้อมดัง ใบละ 3,500 บาทนะครับใบละ 3,500 บาทโอ้โหคุ้มมากครับราคานี้โคตรคุ้มเลยนะครับพี่น้อง ต่อมาจะเป็นเสียงกลาง8นิ้วนะครับ8นิ้วนะครับพี่น้องนะครับ8นิ้วปากไลอาลีนะครับอยู่ตรงกลางนะครับเป็นตู้2ทางนะครับมี network จูนมาเรียบร้อยนะครับ เสียงดีนะครับเสียงดีสายปิ๊งนะครับ มีเข้ามา4ใบนะครับ4ใบนะครับพี่น้องนะครับ อยู่นี่2ใบนะครับ จะเป็นชุดแขวนโรงงานนะครับนี่ ชุดแขวนเป็นโรงงานนะครับ ชุดแขวนประมาณนี้นะครับมีสลักให้เรียบร้อยนะครับนี่นะครับ ชุดแขวนแล้วก็แต่ไม่มีเฟรมให้นะครับ ไม่มี bar frame ให้นะครับก็จะเป็น ถ้าพี่น้องเอาไปก็ต้องไปตัดทำเฟรมเอาเองนะครับ มีเข้ามา4ใบนะครับ ชุดแขวนติดมากับตู้มีครบทุกตัวนะครับ ตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับมีเข้ามา4ใบนะครับ ดอกโค้งหล่อ NPE นะครับ8นิ้วนะครับ เสียงแหลมจะเป็นคอม50 NPE นะครับ พร้อมใช้นะครับใบละ 3,500 บาทนะครับใบละ 3,500 บาทนะครับพี่น้องนะครับดอกเดิมๆนะครับสวยๆเลยนะครับพี่น้อง มีเข้ามา4ใบนะครับ ต่อมานะครับ เป็นกล่องแรกนะครับกล่องไม้นะครับพี่น้องครับนี่สำหรับใส่วาเทคเลยนะครับวาเทค 3,600 มาวาเทค 5,000 นะครับ รุ่น RMS นะครับใส่ได้เลยนะครับผม มี2ตัวนะครับตัวนี้มี2ตัวนะครับ ตัวละ600 บาทนะครับตัวละ600 บาทนะครับมีฝาปิดแค่ข้างหน้านะครับนี่ จะเป็นฝาปิดแบบ ทำมาแบบธรรมดานะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้องครับนะครับ ฝาก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นขอบเหล็กนะครับเป็นกล่องไม้ขอบเหล็กนะครับแข็งแรงครับแข็งแรงมากนะครับ ใบละ600 บาทนะครับ600 บาทมี2ใบนะครับนี่ สำหรับใส่วาเทคเลยนะครับผม แอมโปรยูโรเทคนะครับตัวนี้โปรยูโรเทค ครับ Power Amp Pro Eurotech นะครับ Pro 2005นะครับตัวนี้เป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับพี่น้องนะครับ จอดิจิตอลครับสวยๆเลยนะครับสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ ใช้งานปกตินะครับเครื่องเดิมๆนะครับ สติกเกอร์ยังไม่แกะเลยนะครับพี่น้องครับนะครับ ตัวนี้ราคา 3,500 บาทนะครับ 3,500 บาทนะครับผม Pro 2005ของ Pro Eurotech นะครับผม ขับเสียงกลางแหลมใสๆเลยนะครับ มิกเซอร์นะครับ Pro Plus นะครับตัวนี้ Pro Plus ตัวเล็กนะครับมีบลูทูธนะครับ มีเอฟเฟกนะครับ เอฟเฟกมีนะครับพี่น้องครับ มี EQ ให้นะครับผมนะครับ มีเอฟเฟกนะครับก็มีทั้งหมด6ช่องนะครับ6ช่องนะครับ มี6ช่องนะครับ สภาพใหม่นะกริปเลยนะครับพี่น้องครับ 1,300 บาทนะครับตัวนี้ 1,300 บาทนะครับพี่น้องนะครับ มิกเซอร์ตัวเล็กนะครับ 1,300 บาทนะครับคุ้มมากนะครับราคานี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่องไฟพานะครับกล่องไฟพานะครับผม ครับมาดู rack ไฟพานะครับตัวนี้นะครับ มีล้อเข็นนะครับเรียบร้อยนะครับสภาพดีนะครับสภาพดีนะครับพี่น้องครับ นะครับข้างในก็จะ ใส่ไฟพาได้8ตัวนะครับ8ตัวนะครับมี8ช่องนะครับ สภาพดีนะครับนี่นะครับพี่น้องครับ นี่ก็จะหลุดมาปากกาแปะก็จะโอเคแล้วนะครับ มี8ช่องนะครับ กล่องไฟพานะครับ 2,300 บาทนะครับ 2,300 บาทนะครับ นะครับมาดูEQ นะครับ EQ หน้าเขียวนะครับ BSS นะครับตัวนี้หน้าเขียวมี2ตัวนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับพี่น้องนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตัวละ 2,200 บาทนะครับตัวละ 2,200 บาทนะครับสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ สไลด์ยาวนะครับ ตัวล่างจะเป็นของ Craft Audio นะครับ Craft Audio นะครับสไลด์ยาวเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็ 2,200 บาทเช่นเดียวกันนะครับ 2,200 บาท ครับ สวยๆนะครับผมนะครับ Craft Audio สวยๆเลยนะครับพี่น้องครับ นะครับ ต่อมามาดูนะครับ cross สองทางนะครับของ Soundbase นะครับสภาพใหม่ๆเลยนะครับพี่น้องครับสวยๆนะครับ สองทางนะครับของ Soundbase นะครับ สภาพใหม่ๆสวยๆนะครับ 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับผมนะครับ 1,000 บาทถ้วนนะครับ ขออภัย พี่น้อง นะครับมาดูปลั๊กไฟนะครับ One System นะครับตัวนี้ One System นะครับพี่น้องท่านใดเคยใช้ก็จะรู้จักสรรพคุณของมันนะครับ เป็นตัวนะครับ กรองไฟนะครับกันไฟกระชากอย่างดีนะครับผม กันไฟกระชากนะครับระบบป้องกันระบบเครื่องของเรานะครับ กับพวกเครื่องระบบดิจิตอลของเรานะครับพวก Cross EQ พวก mix ดิจิตอลนะครับใช้กับปลั๊กตัวนี้นะครับจะดีมากนะครับผม ของใหม่ก็จะแพงอยู่นะครับประมาณน่าจะ 4,000 กว่าบาทนะของใหม่นะครับตัวนี้ราคามือสองนะครับมือสองสภาพสวยนะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับสภาพสวยๆนะครับพี่น้องนะครับ ปลั๊กข้างหลังก็ยังอยู่นะครับ หลอดไฟข้างหลังนะครับยังอยู่นะครับ เดี๋ยวขออภัยพี่น้องยกสักครู่ นะครับมาดู cross ดิจิตอลนะครับตัวนี้เป็น1 Sound Pro นะครับของ1 Sound Pro กล้องเบลอนะครับ1 Sound Pro นะครับ เป็นรุ่น260นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับพี่น้องครับสวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ 6,000 บาทถ้วนนะครับ 6,000 บาทถ้วนนะครับพี่น้องครับ เครื่องสภาพสวยนะครับใช้งานปกตินะครับ1 Sound Pro นะครับ260นะครับ 6,000 บาทถ้วนนะครับ Sound Pro ต่อไปจะเป็นDBX เช่นเดียวกันนะครับ DBX นะครับ DBX นะครับ260นะครับ260นะครับตัวนี้สภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับ สภาพสวยเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ ตัวนี้เครื่องโมนะครับโมมาเต็มสูบเลยนะครับ โมมาจัดเต็มเลยครับพี่น้องเสียงดีมากครับตัวนี้เสียงดีมากนะครับ เป็นเครื่องโมนะครับเครื่องโมนะครับ DBX 260นะครับโมมานะครับ ราคา 5,500 บาทนะครับ 5,500 บาทนะครับพี่น้องนะครับ ต่อมาจะเป็นEQ DBX นะครับตัวนี้ก็ งานเกรดนะครับตัวนี้สวยนะครับ เป็นงานก๊อปเกรดนะครับก๊อปเกรดนะครับสวยนะครับสวยแล้วก็เสียงดีนะครับเสียงดีนะครับ ให้ดูหน้ากันก่อนนะครับพี่น้อง โลโก้ก็จะคมชัดนะครับ EQ ก็จะมีหลายเกรดนะครับ EQ นะครับ งานก๊อปตัวนี้งานเป็นงานก๊อป USA นะครับ USA นะครับ มาดูไส้ในนะครับพี่น้อง อ่ะไส้ในก็จะเหมือนของแท้ไปเลยนะครับนี่นะครับผมเสียงดีแน่นอนนะครับพี่น้องครับ ไส้ในแน่นๆเปี้ยๆเลยนะครับพี่น้องครับนี่นะครับ DBX นะครับสไลด์ยาวตัวนี้นะครับ เป็นงานก๊อปเกรดนะครับตัวนี้เสียงดีแน่นอนรับประกันนะครับ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ ครับมาต่อที่ตู้15 นิ้ว BV นะครับ BV สภาพ โอ้สภาพนี่มือสองสภาพมือหนึ่งนะครับมือสองสภาพมือหนึ่งเลยนะครับพี่น้องนะครับ สวยมากนะครับเจ้าของยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับทำมายังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ ตู้พร้อมดอกนะครับ BV 15 นิ้วนะครับ BV 15 นิ้วสภาพใหม่กริบนะครับ พร้อมดอกนะครับพร้อมดังฝาหลังนะครับฝาหลังนะครับนะครับพี่น้องครับ สภาพมือสองนะครับสภาพเหมือนมือหนึ่งนะครับซื้อมือสองเหมือนได้มือหนึ่งนะครับมี2ใบนะครับ พร้อมดังนะครับใบละ 2,200 บาทนะครับใบละ 2,200 บาทนะครับตู้พร้อมดังนะครับ BV 15 นิ้วนะครับสภาพสวยเลยนะครับพี่น้องครับ เหมือนได้ของใหม่นะครับเหมือนได้ของใหม่นะครับ เป็นไม้อัดแท้นะครับไม้อัดแท้นะครับ BV 15 นิ้วนะครับ พร้อมดังใบละ 2,200 บาทนะครับ ตัวนี้ก็ สภาพยังไม่ได้ใช้งานเช่นเดียวกันนะครับ ซื้อมือสองเหมือนได้ของมือหนึ่งนะครับชุดนี้นะครับชุดนี้เหมือนได้ของมือหนึ่งเลยนะครับ เสียงกลางนะครับ12 นิ้วนะครับ12 นิ้วนะครับตู้ ไม้อัดแท้สภาพสวยนะครับสภาพสวยเลยนะครับพี่น้องครับ กริบเลยนะครับนี่ เหมือนได้ของใหม่นะครับเหมือนได้ของใหม่นะครับพี่น้องครับด้านหลังนะครับ จะเป็นสเปคคอนแบบนี้นะครับ พร้อมดังนะครับ12 นิ้วพร้อมดังนะครับใหม่ทั้งดอกทั้งอะไรทั้งตู้โอ้โหใหม่มากเลยนะครับ12 นิ้วพร้อมดังนะครับใบละ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทนะครับพี่น้องนะครับคุ้มมากครับ ซื้อมือสองเหมือนได้ของมือหนึ่งนะครับ นะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบ15 นิ้วนะครับเทอร์โบ15 นิ้วนะครับ พร้อมดังเช่นเดียวกันนะครับพร้อมดังนะครับสภาพ สวยเช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้จะวางนานนะครับเก่าไปหน่อยก็จะฝุ่นเกาะไปหน่อยนะครับ แต่สภาพโดยรวมใหม่ๆเลยครับสวยๆนะครับตัวนี้นะครับ เทอร์โบ15 นิ้วฝาหลังนะครับเช่นเดียวกันนะครับฝาหลังเช่นเดียวกันนะครับ มีเข้ามา2ใบพร้อมดังนะครับพร้อมดัง15 นิ้วพร้อมดังนะครับใบละตัวนี้ใบละ 2,000 บาทนะครับใบละ 2,000 บาทนะครับพี่น้องครับเทอร์โบนะครับตัวเทอร์โบ15 นิ้วนะครับ พร้อมดังใบละ 2,000 บาทนะครับ เอามาดูไมค์ลอยนะครับไมค์ลอย Microtech 3D นะครับตอง3นะครับ สภาพใหม่ สวยกริบนะครับพี่น้องครับใหม่มากเลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็น มีชุดย้ายเสาให้นะครับชุดย้ายเสาหน้านะครับ ตัวใหม่ก็สวยนะครับใหม่ใหม่มากเลยนะครับ อ่ะ 2,500 บาทนะครับ 2,500 บาทนะครับ พร้อมกระเป๋า สวยๆแบบนี้เลยนะครับ 2,500 บาทนะครับ อ่ะระบบดิจิตอลก็มีนะครับ mix ดิจิตอล XL 12 สภาพสวยๆกริบๆเลยนะครับ ตอนนี้มีเข้ามา2ตัวนะครับ2ตัวนะครับ XL 12แท้นะครับของแท้นะครับ โอ้ตัวนี้ใหม่มากครับปี66นะครับนี่เดือน7ปี66นะครับ ตัวนี้ก็ยังใหม่อยู่นะครับสภาพอยู่แต่ว่าปีเก่าหน่อยนะครับเป็นปี61นะครับ แต่สภาพนี้สวยนะครับสวยเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนอยู่แต่ในกล่องเหล็กนะครับไม่เคยโดนฝุ่นเลยนะฮะ อ่ะนะครับปี66นะครับตัวบนปี66 14,500 บาทนะครับ 14,500 บาทนะครับพี่น้องสวยๆเลยนะครับตัวล่างนะครับ ปีเก่าหน่อยแต่ว่าสวยนะครับสภาพสวยนะครับนี่กริบเลยนะครับพี่น้องครับ อ่ะ 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทนะครับ 13,500 กับ 14,500 นะครับพี่น้องตัดสินใจกันเอานะครับ อ่ะ power amp นะครับ power amp AJ นะครับ8002นะครับ switching น้ำหนักเบานะครับสภาพโดยรวมก็สวยนะครับกล่องยังอยู่ครับกล่องเดิมนะครับ นี่นะครับกล่อง AJ นะครับนี่ กล่องนะครับ สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับ อ่ะ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับเสียงดีนะครับตัวนี้นะครับ ตัวเล็กน้ำหนักเบานะครับนะครับ switching นะครับตัวล่างจะเป็น Modify 1,200นะครับ PXS 1,200นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับเช่นเดียวกันนะครับ 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาทนะครับเครื่องสวยๆนะครับ PXM5 นะครับ PXM5 นะครับ สติกเกอร์ยังไม่แกะนะครับนี่นะครับพี่น้องครับ ก็ยังไม่แกะเลยนะครับ 5,000 บาทถ้วนนะครับ 5,000 บาทถ้วนนะครับMusic Sound นะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับเครื่องเดิมๆนะครับรุ่น 1,800 นะครับ HT 1,800 นะครับ หล่อๆสวยๆเลยนะครับ 6,500 บาทนะครับพี่น้อง ครับมาดูที่ดอกลำโพงนะครับผมตัวนี้จะเป็น 450 ของ P Audio นะครับ 450 นะครับพร้อมปากนะครับพร้อมปากนะครับ 650 บาทนะครับ650 บาทพร้อมปากนะครับผม นี่นะครับผมปาก8คูณ8นิ้วนะครับปาก8คูณ8นิ้วนะครับ650 บาทพร้อมปากนะครับ E 300S นะครับ15 นิ้วนะครับ E 300S นะครับดอกเดิมๆนะครับดอกเดิมๆนะครับพี่น้องครับนี่ อ่ะดอกละ 1,200 บาทนะครับดอกละ 1,200 บาทนะครับจะเป็นรุ่นผลิตไทยนะครับไทยแท้นะครับนี่ ไทยแท้นะครับพี่น้องครับเสียงดีแน่นอนนะครับตัวนี้นะครับ E 300S นะครับดอกละ 1,200 บาทนะครับมาดู BM 300นะครับตัวนี้ก็จะเป็น ไทยแท้เช่นเดียวกันนะครับผลิตไทยแท้นะครับตัวนี้นะครับ BM 300นะครับ 1,600 บาทนะครับ 1,600 บาทนะครับ อ่ะตัวนี้จะเป็นกล่อง rack นะครับ rack ประมาณ CU นะครับ CU นะครับพี่น้อง rack CU นะครับ นี่นะครับข้างใน สภาพดีนะครับสภาพดีนะครับมีฝาปิดเป็นใส่มิกเซอร์ได้นะครับ ก็จะใส่มิกเซอร์ประมาณมิกเซอร์ เป็นยามาฮ่ารุ่น16นะครับยามาฮ่า16ก็จะใส่รุ่นนั้นได้นะครับ นี่นะครับใส่มิกเซอร์ได้ข้างบนนะครับ ด้านล่างก็จะใส่เป็นขนาดประมาณ CU นะครับก็จะลึกประมาณ19นิ้วนะครับลึกประมาณ19นิ้วนะครับประมาณนี้นะครับ และอย่างดีนะครับมีฝาปิดอย่างดีนะครับนี่นะครับ อ่ะตัวนี้นะครับ 2,200 บาทนะครับ 2,200 บาทนะครับโอ้คุ้มมากครับราคานี้คุ้มมากนะครับ ส่วนตัวล่างนะครับเป็น rack ไม้นะครับ rack ไม้นะครับ นี่ rack ประมาณ CU นะครับลึกประมาณ19นิ้วเหมือนกันครับ CU นะครับมีฝาข้างเดียวครับฝาปิดธรรมดานี่แหละนะครับ rack ไม้ขอบเหล็กนะครับ ตัวนี้600 บาทนะครับ600 บาทนะครับ600 บาทเหมือนกันนะครับผม อ่ะนะครับมาดู ชุดตู้ลำโพงนะครับตัวนี้เป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับเทอร์โบหน้าโค้งก็จะเป็นหน้าผ้านะครับ คือพี่น้องไม่เอาหน้าก็แกะผ้าหน้าผ้าออกได้นะครับไปใส่ตะแกรงเหล็กเอานะครับสวยๆนะครับ อ่ะ เทอร์โบหน้าโค้งนะครับตู้ สภาพดีนะครับไม่มีผุนะครับไม่มีบวมนะครับขอบเหล็กนะครับพี่น้องครับนี่ สีระเบิดแบบนี้นะครับนะครับแค่สีอาจจะดูเก่าหน่อยนะครับแต่ว่าไม้นี่ ไม่มีผุไม่มีบวมนะครับไม้อัดแท้นะครับ เทอร์โบหน้าโค้งนะครับ ใบละ 1,200 บาทนะครับใบละ 1,200 บาทนะครับตัวนี้นะครับคุ้มแน่นอนนะครับพี่น้องครับ อ่ะตัวนี้ขอรับเองนะครับเพราะว่าน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับตู้เปล่าใบละ 1,200 บาทนะครับมีทั้งหมด8ใบนะครับพี่น้องมีทั้งหมด8ใบนะครับ ดอกลำโพงนะครับ Challenger นะครับรุ่นนี้ครับรุ่น P นะครับ650 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับ Challenger นะครับดอกเดิมๆสวยๆนะครับ ดอกละ 2,650 บาทนะครับดอกละ 2,650 บาทนะครับ มาดู ของใหญ่นะครับของใหญ่นะครับนี่ อันเลน มีกล่องมีฝาปิดเรียบร้อยนะครับตัวนี้ เช็คเบื้องต้นนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่รู้เป็นกับหม้อแปลงหรือเปล่านะครับหม้อแปลงของมันหรือเปล่า หรือเป็นกับ อะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ สัญญาณไม่เข้าเลยนะครับแต่เปิดติดนะครับเปิดไฟติดไฟเข้านะครับ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับเป็นเพราะอะไรนะครับผมผมขายราคาช่างนะครับ สภาพยังดีนะครับนี่สภาพยังดีนะครับ ตอนไปซื้อนี่เจ้าของบอกว่าใช้งานได้ปกตินะครับแต่ว่าผมมาลองปุ๊บ ผมเสียบเข้าแล้วสัญญาณไม่เข้าครับ ไม่เข้าทุกช่องนะครับไม่รู้เป็นอะไรนะครับไม่เข้าทุกช่องเลยนะครับ ไม่รู้เป็นกับ หม้อแปลงหรือเป็นกับ อะไร อันนี้ไม่แน่ใจเพราะว่า <laughs> ไม่ใช่ช่างนะครับเนาะขายราคาช่างไปเลยนะครับขายราคาช่างนะครับเครื่องเปิดติดนะครับเครื่องเปิดติดนะครับหม้อแปลงนะครับมี กล่องเรียบร้อยนะครับอาเลน GL 2004นะครับอาเลนนะครับตัวนี้นะครับเครื่องสภาพดีนะครับ ก็ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ ขายราคาช่างนะครับ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะพี่น้อง ท่านใดเป็นช่างนะครับผมคิดว่าไม่น่าจะเสียนะครับไม่น่าจะเสียอะไรนะครับนี่นะครับ ไม่น่าจะเสียอะไรมากนะครับตอนนี้แค่สัญญาณไม่เข้านะครับผมเช็คเบื้องต้นสัญญาณไม่เข้านะครับก็เลยตีเป็นงานเสียไปเลย งานช่างไปเลยครับ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาทถ้วนนะครับพี่น้องนะถ้าส่งก็จะมีค่าส่งนะครับเพราะว่า ของหนักนะครับมันใหญ่นะครับมันใหญ่นะครับผม ดอกลำโพงนะครับ PCM นะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับนี่โครงหล่อนะครับตัวนี้เป็นโครงหล่อนะพี่น้อง ให้พี่น้องดูนะครับดอกสวยๆเลยนะครับนี่ นะครับ นะครับดอกละ 1,000 บาทนะครับตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ PCM ตัวนี้จะเป็นรุ่น400 วัตต์นะครับตัวเหลืองจะเป็นรุ่น500 วัตต์นะครับนี่โครงหล่อเช่นเดียวกันนะครับนี่ เป็นไว้ตัวเดียวกันนะครับรุ่นนี้นะครับ โอ้หนักนะครับพี่น้องโครงหล่อนะครับหนักหน่อยอ๊บ นี่นะครับพี่น้องครับสวยๆนะครับนี่นะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับ ก็ดอกละ 1,000 บาทนะครับดอกละ 1,000 บาทคุ้มแน่นอนครับอ้าวโอ้ยหนักขอวางก่อนเนาะ นะครับผม ปาก เป็นปากลายเล่แบบนี้นะครับนี่ประมาณนี้นะครับเหลือ2ตัวนะครับ ตัวละ350 บาทนะครับตัวละ350 บาทนะครับ แหลมคอม CC นะครับพร้อมปากนะครับแหลมคอม CC พร้อมปากนะครับนี่พี่น้อง นี่นะครับตัวละ500 บาทนะครับ ตัวละ500 บาทพร้อมปากนะครับพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับคอม CC นะครับพร้อมปากนะครับ ตัวละ500 บาทนะครับ D750 นะครับ D750 นะครับตัวละ 1,350 บาทนะครับ 1,350 บาทนะครับพี่น้องนะครับ อ่ะมาดูตู้มอนิเตอร์เนาะราคาพิเศษนะครับ ตู้มอนิเตอร์ อ่ะจะเป็นหน้าผ้าแบบนี้นะครับนี่หน้าผ้านะครับไม่เอาหน้าก็ได้ครับไปซื้อตะแกรงมาใส่เอาครับพี่น้องครับสวยเลยนะครับ แกะหน้าผ้าออกนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับใบละ500 บาทครับใบละ500 บาทนะครับ นะครับตัวนี้อ่ะแบบนี้มี2ใบนะครับ มอนิเตอร์15 นิ้วนะครับไม้อัดแท้นะครับนี่ตัวนี้แถมปากนะครับแถมปาก2ตัวครับ2ตัวแถมปากนะครับตัวนี้2ตัวนะครับ มอนิเตอร์15 นิ้วนะครับไม้อัดแท้นะครับใบละ500 บาทเช่นเดียวกันครับใบละ500 บาทนะครับ ส่วนตัวนี้อ่ะเสียงกลางนะครับเสียงกลาง12 นิ้วนะครับ เป็น2x1นะครับไม้อัดแท้เช่นเดียวกันนะครับพี่น้องครับแถมปากนะครับนี่ แถมปากนะครับนี่นะครับแถมปากไปเลยนะครับ อ่ะใบละนะครับใบละ600 บาทนะครับอ่ะพี่น้องถูกๆไปเลย ใบละ600 บาทนะครับ นี่ นะครับพี่น้องครับนี่ นะครับไม้อัดแท้นะครับนี่ มีขอบเหล็กนะครับนี่เอาแต่เหล็กก็คุ้มแล้วครับนี่นะครับ ด้านหลังก็จะประมาณนี้นะครับนี่นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นรอยต่อนะครับนี่นะครับตรงกลางที่มันมีรอยแยกนะน่าจะเป็นรอยต่อของไม้นะครับ แต่ตู้ใช้งานได้นะครับไม่ผุไม่บวมนะครับสภาพดีนะครับ นะครับ ใบละ600 บาทนะครับพี่น้องโคตรคุ้มเลยนะครับราคานี้นะครับ อ่ะมาดูสายนะครับสาย ตัวนี้จะเป็น สาย4คอนะครับ4คอนะครับเบอร์4นะครับใหญ่นะครับนี่ ทำสายเมนได้เลยนะครับทำสายลำโพงก็โอ้โหแจ่มเลยถ้าสายเบสนี่ ทำสายเบสนะครับทำสายลำโพงสุดยอดเลยครับ4คอครับ4คอ4x4นะครับ ความยาวประมาณ35 เมตรนะครับประมาณครับ30 เมตรขึ้นนะครับ30 กว่าเมตรนี่แหละครับ มี2กองนะครับมี2กองนะครับ ก็ แถมหัวไปแบบนี้เลยครับนี่ เจ้าของเดิมน่าจะทำเป็นสายเมนนะครับนี่ แต่ความคิดผมน่าจะทำสายลำโพงน่าจะดีครับเพราะว่าเบอร์4นี่สุดยอดเลยครับ ก็ตัวนี้มี1หัวนะครับตัวนี้มี1หัว เส้นนี้มี2หัวนะครับ เอาเส้นละนะครับเส้นละ 1,250 บาทนะครับ 1,250 บาทนะครับพี่น้อง โอ้โหคุ้มครับราคานี้คุ้มครับเบอร์4นะครับนี่4x4นะครับ ยาวประมาณ30 เมตรขึ้นนะครับ30 กว่าเมตรนะครับ เส้นละ 1,250 บาทนะครับ มิกเซอร์ยามาฮ่านะครับของแท้ตัวนี้ของแท้นะครับ เสีย1ช่องครับนี่สัญญาณไม่เข้า1ช่องนะครับนี่นอกนั้นปกตินะครับเอฟเฟกต์ช้ำเลยนะครับช้ำเลย EQ ก็แจ่มนะครับนี่นะครับ เครื่องใช้งานปกตินะครับไม่ดัง1ช่องนะครับ ยามาฮ่าแท้นะครับ รุ่น MX12 นะครับ MX12/6 นะครับตัวนี้ รุ่นเก่าๆจะเสียงดีนะครับ เสียงดีกว่ารุ่นใหม่ๆแน่นอนนะครับ เสียงดีกว่าครับ เสียงหนาใสนะครับ ชัดมากนะครับ ยามาฮ่านะครับ ตัวนี้แท้นะครับ พี่น้องครับหลุดจองนะครับตัวนี้ อ่ะคลิปนี้ผมขายราคาพิเศษเลยนะครับ 4,800 บาทนะครับ 4,800 บาทนะครับ พี่น้อง ได้ของแท้ไปใช้งานนะครับโคตรคุ้มนะครับโคตรคุ้มเลยนะครับ พี่น้องนะครับ ตู้เสียงกลางนะครับ เสียงกลาง12 นิ้วนะครับ เป็นตู้เปล่านะครับ ตู้เปล่าตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับแขวนโรงงานนะครับนี่ นะครับ ประมาณนี้นะครับ พี่น้องครับนี่ มี4ใบนะครับ ขายยกพวงนะครับ ตัวนี้ขายยกพวงไปเลยนะครับ ปากจะเป็นสายปากลายเลยนะครับ เป็นสายปากลายเลยนะครับ เป็นตู้เปล่านะครับ ตัวนี้ ตะแกรงปั๊มสวยๆนะครับ อ่ะพวงนี้นะครับ4ใบพร้อมชุดแขวนนะครับ 6,500 บาทนะครับ 6,500 บาทนะครับ พี่น้องนะครับ ท่านใดสนใจสินค้าตัวไหนนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาหลังไมค์นะครับ ผม ส่วนตัวอื่นนะครับ เดี๋ยวจะลงในคลิปถัดไปนะครับ พี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามผมไว้นะครับ ผม คลิปนี้ยาวแล้วนะครับ ผม ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ